สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยวันอาทิตย์คิดถึงพระสัปดาห์ที่2เทศกาลธรรมดา พระวรสารนักบุญยอห์นบทที่1ข้อที่29ถึง34นักบุญยอห์นบัพติสต์แสดงให้โลกเห็นว่าเขารู้ว่าเขาเป็นใครต่อหน้าพระผู้สร้าง และเขาแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างแท้จริง มีข้อคิด3ประการฝากเตือนใจพี่น้อง ประการแรกยอห์นบัพติสต์ยืนยันกับผู้นำชาวยิวว่าเขาไม่ใช่พระคริสต์ สอนชีวิตเราว่าอย่ากลัวที่จะยอมรับความจริง นักบุญยอห์นยืนยันถึงพระเยซูเจ้าที่เสด็จมาว่า นี่คือลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก การที่เราจะยอมรับความจริงได้นั้นเราจะต้องไม่กลัวเราจะต้องกล้าหาญ สาเหตุที่เราไม่ยอมรับความจริงก็เพราะว่าเรากลัว กลัวผิดหวังกลัวปัญหา หรือกลัวสิ่งต่างๆที่จะทำตามมา หรือสารพัดความกลัวที่จะกลายเป็น เกราะป้องกันตัวเองไม่ให้ยอมรับความจริง คนส่วนใหญ่กลัวความจริง และกลัวที่จะพูดความจริงแม้ว่าความจริงเหล่านั้นจะเป็นอมตะ และก็ไม่มีใครหรืออะไรที่จะเปลี่ยนแปลงความจริงได้ก็ตาม นักบุญยอห์นสอนเราว่าการพูดความจริงทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นพระคริสต์ จึงช่วยให้เรามุ่งความสนใจได้ดีขึ้นว่า เราเป็นใคร เราถูกเรียกให้มาทำหน้าที่อะไรกันแน่ ข้อคิดประการที่สอง ยอห์นรู้ตัวเองว่าเขาเป็นใครในความสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้า ยอห์นรู้จักพระเยซูเจ้าเพราะว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของพระองค์มาทั้งชีวิต แต่ความสัมพันธ์ของเขากับคู่ทั้งคู่นั้นนำมาซึ่งความหมายที่ลึกซึ้ง และก็ ลึกซึ้งมาสู่ชีวิตของนักบุญยอห์นเอง เมื่อเขารู้จักพระเยซูเจ้าในฐานะพระเมสสิยาพระผู้ช่วยให้รอด เขาจึงกล้าพูดด้วยความเคารพรักสูงสุดว่าดูเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก และบอกกับเราว่าบุรุษผู้หนึ่งมาภายหลังข้าพเจ้าแต่นำหน้าข้าพเจ้าเพราะอยู่มาก่อนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์แต่ข้าพเจ้าถูกส่งมา ให้ทำพิธีล้าง เพื่อทำให้พระองค์เป็นที่รู้จักแก่อิสราเอล และก็มีข้อความพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งที่บอกว่า ข้าพเจ้าเห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์เหมือนนกพิราบ และทรงอยู่เหนือพระองค์ ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์ แต่ผู้ที่ทรงส่งข้าพเจ้ามาใช้น้ำทำพิธีล้างตรัสกับข้าพเจ้าว่า ท่านเห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมาประทับอยู่เหนือผู้ใด ผู้นั้นคือผู้ที่ทำพิธีล้างด้วยเดชะพระจิตเจ้า ให้เราได้เข้าใจอัตลักษณ์ของเราในความสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้า ซึ่งจะทำให้เกิดความสุภาพถ่อมตนอย่างแท้จริง ดังนั้นชีวิตคริสตชนของเราจึงต้องมีพระเจ้า ให้พระเจ้ามีบทบาทสำคัญในชีวิตของเรา การมีพระเจ้าเป็นผู้นำทางสูงสุดของชีวิตนั้น เราจะพบกับความสงบสุขของชีวิต แต่ถ้าเราไม่มีพระเจ้านำทาง ไม่มีพระเจ้าในหัวใจ ความแปรปรวนภายในอารมณ์ต่างๆของเรา ก็จะเกิดขึ้น และอาจจะนำพาซึ่งความวุ่นวายในที่สุดได้ ข้อคิดประการสุดท้ายนักบุญยอห์นรู้ว่าเขาเป็นใครในพระคัมภีร์ ศูนย์กลางของพระคัมภีร์ไม่ใช่ผู้มาเตรียมทาง หรือผู้ทำหน้าที่ต่างๆ แต่เป็นพระคริสต์เจ้าเอง เราแต่ละคนได้รับมอบหมายให้ทำงานหรือภารกิจซึ่งแตกต่างกันออกไป แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะดำเนินงานตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้ามอบหมายให้เราทำหรือปล่อยปละละเลยไป สิ่งที่นักบุญยอห์นได้บอกกับเราว่าข้าพเจ้าเห็นและเป็นพยานยืนยันว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรของพระเจ้า ดังนั้นเราจึงต้องรู้จักตัวเองและหน้าที่สำคัญของเราในการเป็นประจักษ์พยานถึงพระคริสต์เจ้า การประกาศพระองค์ การทำความดี การเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยชีวิตด้วยจิตอารมณ์ของพระคริสต์เจ้า หรือด้วยการช่วยเหลือบุคคลต่างๆที่มีปัญหาหรือมีความยากลำบากต่างๆ ให้เราได้เห็นใจให้เราได้ห่วงใยพวกเขา ถ้าหากพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิตเรา เราก็จะพบกับความยินดีทั้งปวงในชีวิตของเราเช่นเดียวกัน เพราะว่าเรามีชีวิตที่ดีได้ ถ้าหากเราตระหนักว่าพระเจ้าพระวาจาของพระเจ้านั้น ส่องสว่างชีวิตของเรา หล่อเลี้ยงชีวิตวิญญาณของเรา เราก็จะพบว่าพระเจ้านั้นจะทำให้เรามีหัวใจที่เข้มแข็งมีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อเผชิญกับความไม่ปลอดภัยในโลกนี้ และเมื่อเรารู้ว่าเรามีความสัมพันธ์อย่างไรในพระเยซูเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ ครับพี่น้องเชิญชวนพี่น้องได้ร่วมสวดภาวนาให้กับ คณะผู้ให้การอบรมและสามเณรโอกาสฉลอง 50 ปีบ้านเณรใหญ่แสงธรรมและภาวนาเพื่อกระแสเรียกของ ผู้ที่ จะรับศีลบวชและสามเณรทุกคนจะได้ตระหนักถึงกระแสเรียกของพวกเขาในการติดตามพระเยซูเจ้าในการใกล้ชิดในการเป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระองค์ และขอภาวนาเพื่อพี่น้องทุกท่านที่อยู่ทางบ้านที่อยู่ห่างไกลขอพระเป็นเจ้าได้อวยพรพี่น้องทุกท่านให้มีความปลอดภัยและมีสุขภาพที่ดีในชีวิตนี้